How to การ match Loud Luxury Trend ในปี 2025 ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะนำเสื้อผ้าเหล่านี้ค่ะ มันก็ยังเป็น timeless เนาะ เพราะมันไม่ได้ตะโกนอะไรยิ่งใหญ่ เอามา match ได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ลุคดูดี หรือว่าจะใช้แค่สีนะคะ มาเป็นองค์ประกอบในลุคของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่มันมีโลโก้จุดใหญ่ๆ จุดหนึ่งที่ไม่ใช่โลโก้ทั้งตัวนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ANA LEE Style Expert ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำ how to การ match Loud Luxury Trend ในปี 2025 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอนก็ต้องเกริ่นนำนิดนึงนะคะทุกคนว่าเทรนด์ Loud Luxury เนี่ยมันก็มีมาตลอดเนาะ แต่ว่าในปี 2025 เนี้ยค่ะดีไซเนอร์เขาเริ่มที่จะ ขยับขยายการประกาศความเป็น Loud Luxury ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็แอนก็เห็นตามแบบ Street Style นะคะ ก็เห็นว่าเขามีการเริ่มที่จะ นำ Loud Luxury เนี่ยกลับมาแล้ว แต่วันนี้แอนจะแบ่งออกมาด้วยกัน 4 ข้อเป็น how to ในการที่จะนำเสนอให้ทุกคนเนี่ยลองไป mix and match ที่เป็นการประกาศ Loud Luxury แหละ แต่ให้มันดูแล้ว match ได้ออกมาดูดี ดูไม่ตะโกนจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ สิ่งที่แอนจะแนะนำนะคะ อย่างที่แอนบอกไปเมื่อข้างต้นนะคะว่าตอนนี้ดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็ได้เริ่มที่อยากจะประกาศความเป็นแบรนด์ของเขาแล้วใช่ไหมคะทุกคน เขาก็เลยมีการขยับขยายนะคะ เอาโลโก้จากที่อยู่ในเสื้อเนี่ยออกมาข้างนอกเนาะเอาป้ายโลโก้นะคะออกมาอยู่ข้างนอกเลย ซึ่งมันก็จะเป็นป้ายที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าก็ถ้ามาดูใกล้ๆก็จะรู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะเลือกสินค้าแบบนี้นะคะ ที่มีการแบบ โชว์โลโก้นิดๆหน่อยๆนะคะ เอามา match ได้และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะนำเสื้อผ้าเหล่านี้ค่ะ มันก็ยังเป็น timeless เนาะเพราะมันไม่ได้ตะโกนอะไรยิ่งใหญ่ เอามา match ได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ลุคดูดี และที่สำคัญก็ดูเป็น Loud Luxury ที่มี taste มากๆค่ะ ข้อที่ 2 สิ่งที่แอนจะแนะนำนะคะ ทุกคนอาจจะเลือกนะคะในการใช้โทนสีเงินหรือว่าสีทองก็ได้นะคะ เพื่อมาประกาศให้เราว่าเฮ้ยเรากำลังตามเทรนด์หรือว่าแต่งตัวเทรนด์ Loud Luxury อยู่นะคะ จะใช้เป็นของแบรนด์เนมก็ได้ หรือว่าจะใช้แค่สีนะคะ มาเป็นองค์ประกอบในลุคของเราก็ได้นะคะ เราสามารถ match สินค้าเหล่านี้นะคะ หรือว่าโทนสีเหล่านี้มาในลุคเรานะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังนำมาเป็น timeless หรือว่ากลับมา mix and match ได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่งก็จะทำให้เป็นสไตล์ Loud Luxury ในปี 2025 ข้อที่ 3 นะคะ สิ่งที่แอนจะแนะนำนะคะ ก็คือเหมือนตอนนี้เลยที่แอน match มาให้ทุกคนดูนะคะ ก็คืออาจจะเลือกนะคะ เป็นพวกเสื้อยืดหรือว่าเสื้อแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบเนาะ เป็นแบรนด์ที่มีโลโก้ออกมาหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นลวดลายที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเสื้อตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะเอามา mix and match หรือว่าเป็น timeless ได้ตลอดเวลานะคะ เพียงแต่ว่าแค่มันมีโลโก้จุดใหญ่ๆ จุดหนึ่งที่ไม่ใช่โลโก้ทั้งตัวนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ Loud Luxury ที่เราแต่งเนี่ยดูดีแล้วก็ ไม่มากจนเกินไป แต่ว่าก็ยังดูสวยแพงค่ะ ที่4นะคะข้อสุดท้ายนะคะ สิ่งนี้ที่แอนอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือการเลือก accessory ค่ะ เช่นเป็นต่างหูที่เป็นชื่อแบรนด์สร้อยที่มีโลโก้ของแบรนด์หรืออะไรก็ตามให้มันใหญ่ๆสักจุดหนึ่งค่ะทุกคนลองใส่แบบนี้ดูก็ได้นะคะ การ match แบบนี้ก็ตะโกนได้เหมือนกันว่าเราคือ Loud Luxury แต่ว่าเป็นการตะโกนที่ยังมีความสวยหรูดูแพงอยู่นะคะ ที่ไม่ได้แบบโอ้ตะโกนแบบมาแต่ไกลเลยนะคะ แต่คนที่ตะโกนมาแต่ไกลไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนแอนแค่เปรียบเทียบให้ฟังนั่นเองนะคะก็ซึ่งมันก็จะทำให้ลุคของเราเนี่ยคือ Loud Luxury ที่ยังดูดีแล้วก็ดูแพงมากค่ะ และนี่ก็คือ 4 ข้อนะคะทั้งหมด How to ในการ match Loud Luxury Trend ในปี 2025 นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย และมีอีกหนึ่งเรื่องที่แอนอยากจะแจ้งทุกคนนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะแอนอาจจะต้องขอพักการทำคลิปสไตล์นี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะทุกคนค่ะ เพราะว่าแอนน่ะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำแล้วมันก็ยังมีความสนุกนะ แต่ว่ามันเหมือนยังไม่สุดเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรที่มันครีเอทีฟมากขึ้น แล้วก็อยากจะลองไปค้นหาว่าแบบไหนเป็นสิ่งที่เหมาะกับแอนจริงๆ แล้วแอนก็อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าจริงๆนะคลิปมันมีประโยชน์จริงๆมากน้อยเพียงไหนนะคะ เพราะว่า ยังไงก็ตามเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือติดตามกันเนี่ยมีไอเดียอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกแอนได้ในใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆใหม่ๆนะคะ ก็สามารถบอกและแนะนำได้เลยเช่นกันนะคะแอนก็อยากจะไป วิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะว่าตัวแอนเองชอบแบบสไตล์ไหนนะคะแอนก็อยากจะมาทำคลิปให้มันดีมากขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังอยากเรียนนะคะในเรื่องของคลาส 6 ทฤษฎีปรับลุคใหม่ที่ใช่กว่าเดิมนะเป็นคลาสออนไลน์นะคะก็ยังมาสมัครกันได้นะคะแล้วก็สำหรับคลาสอีบุ๊กก็ยังมาสมัครกันได้เช่นกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนแต่ว่าแอนขอใช้เวลาสักระยะหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะคะก็เดี๋ยวจะกลับมานะให้ความรู้อีกถ้าเพื่อนๆมีไอเดียเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแอนจะได้เอาไปดูแล้วก็ปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองเพื่อให้คลิปมันดีขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะที่ทั้งคนที่ติดตามเก่าแล้วก็คนที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวแอนกลับมาแน่นอนทุกคนแต่ขอไปเคลียร์ก่อนว่าแบบแบบไหนดีที่แอนรู้สึกว่ามันครีเอทีฟมันสนุกนะคะแอนอยากทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกไม่อยากทำอะไรแบบซ้ำๆจำเจนะคะทุกคนก็แชร์ไอเดียกันมาได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็เท่านี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขกับทุกคลิปที่แอนให้ไปเนาะก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ